คร
สวัสดี
สวัสัดี
บ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเช่นเคยครับกับรายการดวงแก้วสัญจรรายการตามหายางหน้าตายนะครับ วันนี้สมพงษ์ได้พาท่านผู้ชมมาตามหายางหน้าตายที่จังหวัดบึงกาฬ อำเภออะไรนะครับ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองนะครับแต่ที่แน่ๆครับวันนี้เราเจอเจ้าแม่ของจริงครับราชายางมาจากภาคใต้ใช่ไหมจากกระบี่นะครับแต่มามีครอบครัวอยู่ที่บึงกาฬ วันนี้ครับถือว่าเป็นความโชคดีของบริษัทดวงแก้วออร์แกนิกอ่าคุณคุณผู้ชายชื่ออะไรครับช่วยแนะนำตัวหน่อย
ปุ้ยครับปุ้ยครับ
คุณปุ้ยนะฮะปุ้ยบึงกาฬ ภรรยาชื่อ
ดีค่ะ
คุณชื่อดี ปุ้ยดี
ครับ
อุ้ย
นะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นเป็นอะไรที่น่าประทับใจมาก เพราะว่าเกษตรกรสองสามีภรรยานี้ก็คือเจอปัญหายางหน้าตายอีกแล้วและที่สำคัญครับคนที่เขามาทำไว้ในขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือไม่ถูกวิธี
จ้ะ จ้ะ
นะครับเลยทิ้งปัญหาไว้ให้กับเจ้าของสวน ไอ้ยางต้นนี้เนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ
อยู่ประมาณสิบสองปี
สิบ
สิบสาม
สิบสามปีนะครับแล้วมีปัญหาที่มันเป็นยางหน้าตายกรีดไม่ออกกี่ปีฮะ
ประมาณอ่าเพิ่งเป็นปีนี้ปีแรกค่ะ
เป็นปีนี้ปีแรกทำไมไม่พูดภาษาใต้อะ
โอ้
แหล่งใต้ดูหน่อยลูก
แรงแรงตายแรงตาย
แรงใจ
เอออันนี้คือยางยางเพิ่งเกิดปัญหาเพียงแค่หนึ่งปีและเป็นยางพันหกร้อยนะครับตอนที่มันเกิดปัญหาเนี่ยคุณหนูดีเนี่ยคิดว่าจะหาอะไรมาใส่นะ
ที่หาปุ๋ยพวกเอ่อ อ่ากำจัดเชื้อราแล้วก็ไอ้พวกอาหารเสริมนี่แหละค่ะแต่ว่ายังหายังหาไม่เจออยู่
ครับ ยังหาไม่เจอก็ถือว่าเป็นความโชคดีของดวงแก้วนะที่เข้ามาก่อนนะครับวันนี้นะครับขอบอกนะฮะของเราไม่ใช่ปุ๋ยแต่ของเราเนี่ยจดทะเบียนทางการค้าหรือในเรื่องของพระราชบัญญัติปุ๋ยเนี่ยเป็นสารปรับสภาพดินนะครับแล้วทำไมเราต้องจดเป็นสารปรับสภาพดินเพราะว่าผมเองเป็นเจ้าของบริษัท
จ้ะ
ต้องการช่วยเหลือพี่น้องจะให้ใช้ของที่ราคาถูกๆแต่มันมีคุณภาพถามว่าผมขายได้ไหมกระสอบละพันสองพันอย่างที่คุณหนูดีพูดผมขายได้ นะเพราะยางหน้าตายมันไม่มีตัวไหนแก้ได้ไง
จ้ะ
ผมก็แอคหน่อยแล้วคนไหนตายก็ต้องเอาผมไหมมะ แต่วันนี้ครับผมขอยืนยันนะครับราคาเนี้ยเป็นราคาที่ผมตั้งใจมาก ที่จะช่วยเหลือพี่น้องนะก็คือหกร้อยห้าสิบ คุณหนูดีคิดว่ามันแพงไปไหมกระสอบละหกร้อยห้าสิบ
ไม่ไม่ ไม่ไม่แพง
ไม่แพงนะเพราะมันสามารถช่วยรักษายางหน้าตายได้
จ้ะ
ช่วยทำให้เกษตรกรมีเงินเพิ่มได้ เพิ่มไม่เพิ่มเราดูครับยางต้นนี้ตายมาหนึ่งปีแต่เราใช้เวลารักษากี่นาทีครับคุณปุ้ย
สิบนาที
สิบสิบนาทีครับ
สิบนาทีคุ้มไหมครับ
คุ้มอยู่จ้ะ
เราทิ้งมาหนึ่งปีเราเสียเงินไปกับต้นยางต้นนี้ประมาณ หกพัน บาทเพราะยางต้นหนึ่งจะให้เงินเราอยู่ที่สามบาทถึงสี่บาทต่อวัน ถ้าเป็นหนึ่งปีก็ห้าหกพันบาทต่อต้นต่อปีอยากจะบอกกับพี่น้องชาวสวนยางว่าที่ปล่อยยางตาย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 น่ะคุณทิ้งเงินเยอะมาก ของคุณหนูดีเนี่ยทิ้งไว้กี่ต้นปีนี้ ในสวนเรา
ประมาณเป็นสิบแล้วค่ะ
เป็นสิบนะครับเป็นสิบต้นสิบต้นก็หกพันบาทต่อปี
จ้ะ
คิดง่ายๆน่าเสียดายไหมครับ
เสียดายอยู่
แต่วันนี้เป็นโอกาสที่ดีและโชคดีของทั้งสองคนนี้ อยากให้คุณหนูดีเนี่ยช่วยบอกแรงใต้แรงใต้ไปบอกพี่น้องชาวใต้หน่อยฮะ
<laughs> เพราะวันนี้มีปุ๋ยเอ่อมีสารกำจัดเอ่อปรับปรุงหน้าดินมาค่ะอ่าพอดีมาปรับปรุงต้นยางตายแต่ว่าเอ่อตายนึ่งอยู่เป็นปีแล้วก็ยังทำให้ไล่มาขึ้นได้เหมือนเดิมก็แบบ ภาคภูมิใจมากเลย
ใช้เวลาแค่สิบนาที
<laughs> จ้า
แต่นี้ผมอยากจะถามความมั่นใจของคุณหนูดีว่าให้ความมั่นใจกับดวงแก้วเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์ในวันนี้ที่เห็น
โอ้ยให้เต็มร้อยค่ะ
ให้เต็มร้อยเลยนะครับอ่าเดี๋ยวคุณปุ้ยบ้างคุณปุ้ยบ้าง ราชาปุ้ยบ้างครับ
ราช
คุณปุ้ยอยากจะพูดอะไรกับพี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬบ้างครับ เรื่องของยางหน้าตาย ว่าว่าเป็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ภูมิใจแล้ว
ผมมีผมมีคนที่จะมาว่าวแทนอยู่ลูกพี่ลูกพี่ด้านหลังขอเชิญหน่อยครับเพราะเราไปทำสวนเขามาแล้ว แล้วก็ได้ตามมาช่วยเหลือเราอีกสวนนึงคุณพี่อะไรนะ
ทองคำครับ
โอ้โหแสดงว่าทองเยอะดิ
ทองเยอะทองคำขาว
อ่า คุณทองคำนี่ก็เป็นอีกอีกรายหนึ่งซึ่งเราได้ไปทำการทดลองมาแล้วเนาะแต่สวนคุณทองคำเนี่ยเราให้เยอะนะให้ประมาณสิบ
ครับ
สิบหกต้น
ครับ
โอ้ให้เยอะนะดวงแก้วให้เยอะนะแต่สวนนี้ให้ต้นเดียว แต่ของคุณทองคำเนี่ยเราทำกันคือมันมีลาสีชมพูลาดำเปลือกแตกนะครับสามต้น
ตาย
หน้าตาย ลองลองเล่าให้ผู้ฟังฟังดิว่ามันตายมากี่ปีกี่ปี
ของผมตายมา สามปีแล้วครับ
สามปี
สามปี
แล้วเมื่อกี้เราทำกันกี่กี่นาทีครับ
ประมาณสักสิบห้านาที
ไม่ถึง
ไม่ถึงครับไม่ถึง
ไม่ถึง
แปดแปดต้นนั้นน่ะแปด
แปดนาที
แปดแล้วครับโอ้แปดนาทีครับ
ต้นนั้นนะแปดนาที แล้วมันไหลไหม
ไหลครับ
พอคุณทองคำเห็นว่าเอ้ยยางเราใส่ไปแล้วมันเกิดปาฏิหาริย์น้ำยางไหลคุณทองคำคิดยังไงครับตอนนั้น
คิดว่า มันเหลือเชื่อครับ
มันเหลือเชื่องงไหม
ครับ งงครับ
งงคุณหนูดีนี่ก็งงไหม
จ้ะ
งงนะเพราะว่า
ตายมาตั้งสามปีแล้ว
ตายมาสามปี
ครับ คิดว่าความหวังไม่มีแล้ว
ไม่มีความหวังแล้วเจอดวงแก้วไปสิบนาทีไหล
ครับไม่มีความหวังแล้ว
เดิน
เฉยเลย
ครับความหวังคิดว่าเป็นถ่านอย่างเดียวแต่ตอนนี้เป็นเงินแล้ว
แบบเดิน เดินตัวเปล่าเหรอ เดินตัวเปล่าเป็นสิบแถวเป็นสิบต้นต่อแถว
เออ ครับ
ครับ
ก็นี่ครับคือความภาคภูมิใจของพี่น้องเราที่ได้ทำการทดสอบหรือทดลองกับสารปรับสภาพดินตราดวงแก้ววันนี้เราใช้ของจริงไม่ได้หลอกไม่ได้โม้ไม่ได้เป่าคาถาต้นยางไม่ได้เข้าข้างผมอยู่แล้ว นี่คือธรรมชาติเนาะใส่แล้วเห็นผลเลยอย่างนี้ดวงแก้วสุดยอดไหมครับ
จ้ะ จ้ะ
สุดยอดครับ
สุดยอด
ดวงแก้วสุดยอดไหมครับสุดยอด
สุดยอด
จ้ะ
ครับท่านผู้ชมพบกันเช่นเคยครับกับรายการท้าลองท้าชนกับเกษตรกรสวนยางครับวันนี้ครับรายการดวงแก้วสัญจรของเราได้มาที่กาญนะครับแหมเมื่อกี้เผลอไปที่กาญจนบุรีครับเพราะมันไปมาทั่วไงนะครับแต่ที่แน่ๆครับวันนี้เราได้อยู่กับเกษตรกรหลายท่านเลยที่ปลูกยางพารานะครับ
จังหวัด บึง ใช่ว่าวกระจายแล้วเพราะเรา
คนที่มีปัญหามากเลยก็คือเจ้าของสวนณตรงที่นี้ก็คือคุณ คุณอะไรนะครับ
สมานนะครับ
ฮะ
คุณสมานนะครับ
สมานผมสมพงษ์ยิ้มเขียวคุณสมานนามสกุล
พันธมาครับ
พันพม่าอ้าวไม่ใช่คนไทยเนี่ย
ครับ ไม่ใช่ครับ
<laughs> พันพม่าครับนะครับแต่ที่แน่ๆครับคุณสมานของเราครับเจอปัญหายางหน้าตายก็คือต้นนี้
ครับ
อ่าต้นนี้ยางพันธุ์อะไรครับ
หกร้อยครับ
พันหกร้อยนะครับหมูหมูจิ๊บจิ๊บถ้าเจอหกร้อยดวงแก้วยิ้มปากบานครับแต่ที่แน่ๆครับคุณสมานเจอปัญหามาต้นนี้คือมันไม่ออก
ครับ
เพราะเราสังเกตได้กรีดได้ประมาณ เจ็ดแปด มีด
ครับ
แล้วก็หยุดไหลแล้วก็ย้ายฝั่งไปฝั่งนี้อีก เจ็ดแปด
ครับ
มีดแล้วก็หยุดไหล
ครับ
ยางกี่ปี
นั่งหกปีนะครับ
ยางหกปีแต่กรีดแล้วมันไม่ออกกรีดได้ประมาณหนึ่งเดือน
ครับ
ประมาณหนึ่งเดือนย้ายหน้า
โอ้ไม่ไม่ถึงเดือนนะ
ไม่ถึงเดือนแต่ผมบอกว่าให้กรีดได้หนึ่งเดือนแล้วก็ย้ายหน้าสุดท้ายมันก็ไม่ออกเหมือนเดิม
ครับ
คือเก่า
คือเก่า
คือเก่าของมันคือไม่ออกแต่วันนี้เจอดวงแก้วเข้าไปประมาณกี่นาทีครับ
แปดนาทีครับ
แปดนาทีกรีดหน้าล่างออกไหมครับ
ออกครับ
กลางออกไหมครับ
ออกครับ
บนออกไหมครับ
ออกครับ
หรืออยากลองต่อเก้าอี้ข้างบนอีกไหมครับ
ไม่แล้วครับ
แต่ที่แน่ๆครับท่านผู้ชม เวลาที่เรากรีดมาตอนนี้ประมาณ สามสี่ นาทีฮะน้ำยางในกะลานี้ เกินเกินแบงค์ยี่สิบแล้วนะเกินไหมสมานเกินไหม
ครับ เกินแล้วครับ
กี่นาทีที่เรากรีดมา
วางสี่นาทีครับ
ประมาณสี่นาทีสี่นาทีหารสามอีกเพราะนี่มันสามหน้าใช่ไหม
ครับ
มันสัดส่วนเนี้ยเกินเหรียญบาทละ
เกินเดือนสิบแล้ว
เกินเหรียญสิบแล้วครับนี่คือความภาคภูมิใจของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์เราแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะภาคภูมิหรือไม่ภาคภูมิผมไม่รู้แต่ตัวผมเองก็ภาคภูมิมากที่สามารถมาแก้ปัญหาให้กับพี่น้องชาวสวนยางได้ คุณสมานคิดว่าดวงแก้วดีไหมครับ
ดีครับ
ดีสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับท่านผู้ชมไอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่เท่าไหร่การันตีที่ว่าจะซื้อสักกี่สอบครับ
สิบสอบครับ
โว้ย สุดยอดตายมาสามปีเอ้ยยังยังกี่ปีนะ
เออยังหกปีไม่ตายมาหกปี
ยังหกปี ตายมาหกปีครับไม่ได้ตายสามปีนะต้นนี้คือตายมาตั้งแต่เกิดนะครับแล้วเรามาทำให้มันไหลได้คุณสมานบอกว่าเอาสิบสอบถือว่าสุดยอดครับ
ที่ว่าทดลองก่อน
แต่ที่
ทดลองก่อนไงครับเออ
เออแต่ที่แน่ๆผมว่าสิบสอบไม่อยู่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูตอนท้าย ช่วงแรกเราจะขายให้คุณสมานจำไว้นะครับพี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬกระสอบละหกร้อยห้าสิบ
ครับ
สิบสอบแรกนะครับแต่ถ้ากระสอบสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้ากระสอบละพันนะครับจำไว้นะครับ
ครับ
สวัสดีครับครับต่ออีกนิดนะครับวันนี้เราลืมไปนิดเดียวในเมื่อสินค้าเราดีคุณหูดีบอกว่ามั่นใจแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้จะสักกี่ตันนี้สั่งสักกี่ตันนี้ครับ
เอามาอ่าหนึ่งตันก่อนจ้ะ
เอาหนึ่งตันก่อนนะครับหนึ่งตันก็ถือว่าสุดยอดแล้วอย่างคุณทองคำนี่สั่งไปแล้วกี่
จ้ะ
หนึ่งตันหนึ่งตันครับ
ตันครับอ่าหนึ่งตันครับ นี่คือผู้ที่ได้ใช้นะกำลังจะใช้ในวันพรุ่งนี้นะ
จ้ะ
ของเราเนี่ยพอได้มาปั๊บหวานไม่ต้องรอฟ้ารอฝนเลยหวานได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีอีกครั้งนึงครับ
จ้ะ
สวัสดีค่ะวันนี้บริษัทดวงแก้วออร์แกนิกของเรานะคะ
ค่ะ
สัญจรมาพบกับพี่น้องบ้านอะไรคะ
บ้านสุขสำราญ
บ้านสุขสำราญอำเภอ
บึงกาฬ
จะอำเภอบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะคะ เจ้าของสวนยางชื่ออะไรคะช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อนายสมานครับ
ค่ะ คุณสมานนะคะ คุณสมานคะวันนี้นะคะ บริษัทดวงแก้วของเราได้มาทำการทดสอบนะคะ ในการแก้ปัญหาในเรื่องของยางมีปัญหา ยางต้นนี้มีปัญหาเกี่ยวกับอะไรคะ
หน้าตายครับ
หน้าตายตายมากี่ปีแล้ว
ก็เพิ่งจะเปิดปีแรกนะครับ
เพิ่งจะเปิดปีแรกแล้วก็ตายเลย
ครับก็ตายเลยนะครับครับ
โอ้หน้าอเนจอนาถเนาะ
ครับ
แล้วที่ผ่านมามีวิธีแก้ไหม
ไม่นะครับ
ไม่นะคะ และยังไม่มีอะไรมาแก้เลยใช่ไหม
ยังนะครับ
แล้ววันนี้ที่บริษัทดวงแก้วของเราได้เอาสารปรับสภาพดินตาดวงแก้วแบบเม็ดของเราเนี่ยมาทำการสาธิตบอกให้ต่อน้ำต่ออะไรนี่วุ่นวายไหมคะ
ก็ไม่วุ่นวายนะครับ
โอ้ เพราะว่าไม่เชื่อใช่ไหมถึงไม่ได้เตรียมการรอนะคะ
ครับครับ
เจ้าหน้าที่ดวงแก้วก็มาช่วยกันต่อน้ำนะคะ เสร็จแล้วพอต่อน้ำเสร็จเราหว่านนะคะ คิดว่าน้ำยางจะออกไหม
ไม่นะครับ
ไม่คิดว่าจะออกใช่ไหม
ครับ
แล้วพอหลังจากที่เราทำเนี่ยใช้เวลาประมาณแปดนาที
ครับ
กรีดแล้วน้ำยางออกนะคะ ปกติเนี่ยถ้ายางหน้าตายเรากรีดยังไงหาน้ำยาง
ก็ไม่ออก
ไม่กรีดยังไงคะ ข้างล่างข้างกลางข้างบนเคยเคยทำมาแล้ว
ครับเจาะทั่วนะครับเคยนะครับ
เจาะทั่ว แล้วมีไหมคะ
ลากลากแต่นู่นมานี่ก็ไม่มีนะครับ
ไม่มี
ครับ
แต่วันนี้มีแล้ว
ครับ
ล่างมีกลางมี
ครับ
ข้างบนมี คิดว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ไหม ในใจเราอะ
ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ แต่วันนี้เห็นแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เชื่อหรือยัง
ก็เชื่อนะ
ให้ความมั่นใจกับดวงแก้วกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย วันนี้เอากี่ตัน วันนี้เอากี่ตัน ค่ะ เอาลองสักลูกไหม
สักสิบถุงก็ได้นะครับ
อ๋อ สักสิบถุงเนาะ โอ้ บอกให้ลองลูกเดียว บอกเจ้าสิบถุงนะคะ นี่คือผลงานของดวงแก้วในการแก้ปัญหาในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นยางมีปัญหาอะไรนะคะ ท่านมีปัญหาอะไรนะคะ ให้ดวงแก้วของเราไปแก้ปัญหากับท่านนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ผู้ที่มาร่วมสังเกตการณ์มาดูเหตุการณ์ในการแก้ปัญหาก็มีแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
เอ่อยายอิ๋วบุญเลื่อนธงชัยค่ะนนท์สมบูรณ์ค่ะ
จ้าแล้วคนหนึ่งชื่ออะไรนะครับ
ปุ้ยครับ
อุ้ยค่ะ
ชื่อปุ้ย
ก่อนนะน้องเงินก่อนเนาะ
ปุ้ยหัวดอน อ่าแล้วคนนี้
กรค่ะกรค่ะกร
แต่ เปิดเอาอยู่
คุณการคุณเกาะ
จันกรวันธานีค่ะ
ค่ะ อ่าแล้วผู้ร่วมสังเกตการณ์อีกท่านหนึ่ง
คนไปเบิ้งของครับ
คุณทองคำคุณลุงชื่ออะไรคุณลุง นู่นนู่นนู่นหน้ากล้อง
มีแต่ทองเลย
ทองพูนทองคำทองพูนโหวันนี้มีแต่ทองทองทองแล้วคุณพี่ล่ะ
บุญเหลือวันธานีครับ
บุญเหลือแล้วคนนั้นล่ะ
นุ่นหัวดอน
นุชหัวดอนแล้วคุณแม่ล่ะคะ
ยายเอื้อนนามดี
แม่เอื้อนนามดีดูสิคะวันนี้พยานของเราเต็มที่ถ้าถ้าไม่ออกเนี่ยสงสัยเราออกจากสวนยางไม่ได้ อันนี้ยางมันออกวันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่น่ายินดีมากบริษัทดวงแก้วออร์แกนิกของเรานะคะ คิดว่าปัญหาเรื่องยางนะคะ เป็นปัญหาเรื่องจิ๊บจิ๊บเล็ก ๆนะคะ ถ้าท่านอยากแก้ปัญหาปรึกษาเรา วันนี้ขอขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้ชมนี่คือเราได้อยู่ที่ต้นปาล์มปาล์มพิการที่ซึ่งเจ้าของทิ้งแล้วเขาบอกว่ามันเป็นตัวผู้ แล้วสภาพมันก็จะตายไม่ตายแหละแล้วนะครับ วันนี้แต่ตัวผมเองนะครับได้ทำการใส่สารปรับสภาพดินตราดวงแก้วไว้ แล้วก็จะฝากต้นนี้ไว้ให้กับเจ้าของเขาดูแลเองนะครับ อันนี้คือพยานและหลักฐานที่เราทำกันไว้นะ เขาบอกว่ามันเป็นตัวผู้แต่เดี๋ยวเราดูกันว่าหลังจากที่เราใช้ดวงแก้วไปแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้สามสิบมกราค่ะ
วันที่สามสิบมกรา
คนเด้อคนดีช่วยเคลียร์พื้นที่ให้อาย จอดใจ ขอฝากคำกลอน เป็นสุนทรเฝ้าวอนกลาง จากใจ ของผู้บา ที่ปวดร้าวเคล้า ระทม ขอส่งใจไปกับลม อกแสนตรมใจแสนเศร้า จากโคนต้นคูนฝั่งมูลที่เก่า ทั้งสองเรา เคยพร่ำจำนั้น สิ้น จันวันเพ็ญ ที่ลอยเด่นเหมือน